ก็ <coughs> สวัสดีครับทุกคนก็มามอยเล่าเรื่องกันแล้วกันนะ มามีอะไรที่อยากจะคุยเพื่อนๆกับคลิปยาว <coughs> ในส่วนของที่สายบิ๊กสายครีเอเตอร์เพื่อนๆนะเราจะสร้าง <coughs> หารายได้ยังไงในโลกออนไลน์นะ ผมว่ามันก็จะเอาแนวคิดของเรื่องกฎแรงดึงดูดแล้วกัน เรื่องของจิตวิทยากฎแรงดึงดูดแล้วกันว่า ถ้าเรามีวัตถุดิบที่ดีเพื่อนๆนะถ้าสมมติเราเป็นพ่อค้านะถ้ามีพ่อค้าแม่ค้าแล้วกันสมมตินะ ถ้าเรามีวัตถุดิบที่ดีหรือว่าเรามีฝีมือที่ในการปรุงอาหารได้อร่อยเนี่ย ยังไงคนไกลขนาดไหนเขาก็มา เอาเรื่องธรรมดาเรื่องส้มตำแล้วกัน ส้มตำปูทะเลส้มตำแล้วแต่งอะ ถ้าเราทำอร่อยคนอยู่ไกลไหนไกลเขาก็มาเผลอจองเลยนะ ขอจองแล้วกันเดี๋ยวสั่งให้สั่งจองเลย มาถึงก็มารับก็เอาไปเลยนะ ฉะนั้นมันอยู่ที่ว่า <coughs> ทำยังไงถึงจะมีคนดูคลิปของเราผมเชื่อว่าต้องมีคนดูคลิปของผมแน่ๆในอนาคตตอนนี้มันยังไม่เปิดค่าการมองเห็นเท่าไหร่นะ แต่อนาคตนะผมบอกไว้เลยว่าคอนเทนต์ผมอะ <coughs> ผมเชื่อในใจลึกๆนะ แต่ว่าความจริงจะเกิดความจริงจะเป็นผลลัพธ์ยังไงไม่รู้แต่ผมเชื่อในใจลึกว่าคอนเทนต์ผมต้องโดนใจเพื่อนๆหลายๆคนแน่นอน รอเวลานำส่งคลิปของผมอย่างเดียวเท่านั้นแหละตอนนี้ผมก็ทำหลายช่องทาง ไม่ว่าเป็นช่องฟ้าช่องตอกตอช่อง <coughs> แดงแต่ตอนนี้ช่องแดงคือมันไปได้ไกลแล้ว ช่องฟ้านี่คือครึ่งผีครึ่งคนอยู่ มันยังไม่คือเราทำคลิปไปยังไม่ผ่านการโฆษณาเร็วยังไม่ผ่านใช่ไหม แต่ stream มันผ่านแล้วแต่ยอดวิวก็มันไม่ยอดวิวมันยังไม่ปังนะยังไม่เปิดค่าการมองเห็นให้กับผมเท่าไหร่ มันต้องมีวัตถุดิบที่ดีมันต้องโดนใจจริงๆอ่ะเราต้องมีความแปลกใหม่ในคลิปของคอนเทนต์ของเราผมจะไม่ทำแบบเดิมๆที่คนส่วนใหญ่ทำกันนะเพื่อนนะ มาสาย ช่องฟ้าที่เราทำกันอยู่เนี่ย ทำคล้ายๆกันหมดเลย <coughs> แต่ผมจะฉีกแนวไปเลยผมมาทางแนว ใช้เครื่องมือใหม่ๆเข้ามาสร้างคอนเทนต์นะเพื่อนนะว่าจะเป็นระบบ AI สร้างคอนเทนต์สร้างคลิป สร้าง story สร้างสคริปต์สร้างอะไรต่างๆทั้งหมดผมใช้ AI ในการช่วยงานของผม มันจะไม่มีวันตันนะผมใช้ทำงานแต่แบบเริ่มเช้ามาเริ่มปั่นคลิปละเริ่มเช้ามายันเที่ยงคืนตีหนึ่งผมปั่นคลิปของผมละ แล้วปั่นไม่ใช่ปั่นช่องเดียวนะปั่น3ช่องทาง4ช่องทางอ่ะ <coughs> นั่นแหละก็พยายามสร้างคือแล้วมันสร้างได้มูลค่าได้จริงๆด้วยโดยเฉพาะช่องแดงอย่างที่ผมก่อนเนี่ย ผมทำคลิปยาวไปแล้วทำมันคอนเทนต์มันน่าเบื่อแล้วมันดูแบบมันไม่ตอบโจทย์นะ ก็พอเอาเครื่องมือที่เรารู้สึกว่ามันมีความเอาความคิดสร้างสรรค์เราด้วยแล้วเครื่องมือที่ดีมาใช้ด้วยนะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นทำให้เรามีเวลาที่จะเพิ่มปริมาณ คลิปมากขึ้นแล้วก็คุณภาพคลิปมันก็ดีมากขึ้นเพื่อนๆนะ มันไม่มีทางตันมันสามารถสนุกกับการทำคลิปทุกๆวันเลยผมทุกวันนี้ผมสนุกกับการทำคลิปทุกวันเลย จะทำอะไรให้มันเซอร์ไพรส์สำหรับเพื่อนๆได้ดูอะนะ แต่ในส่วนของช่องฟ้าเนี่ย โอเคผมเห็นว่ายังยอดวิวคลิปยาวยังไม่ตอบโจทย์นะผมจะไปแนวอะไรแล้วแต่ผมว่ามันต้องไปนำส่งผมแน่นอนแหละคลิปผมเนี่ยผมว่าเลยคนต้องชอบอ่ะ สิ่งไหนที่มันมีเรามีของดีๆเข้าไว้เชื่อเหอะคนไม่ปฏิเสธที่จะมาดูเราแน่นอนผมบอกไว้เลย ตอนนี้ผมรอไอ้แค่นำส่งอย่างเดียวตอนนี้หน้าที่ผมคือทำคลิปให้มันมีความหลากหลายให้มันมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจให้มันมีมิติให้มันมี เสน่ห์ในตัวคลิปของมันนั่นเพื่อนๆนะ โดยเราที่เรามี <coughs> ไอความคิดสร้างสรรค์มีไอเดีย แล้วก็เครื่องมือ ที่สำหรับ support เราในการสร้างคอนเทนต์เพื่อนๆนะฉะนั้นให้เพื่อน <coughs> ผมไม่อยากเชียร์แนะนำนะผมก็บอกแค่บอกเล่าเองแล้วกันผมก็จะทำให้เต็มที่เลยกันแล้วเพื่อนๆก็ติดตาม คนจะมาดูติดตามเพราะความชอบจริงๆในตัวของคอนเทนต์ของผมแล้วกันนะ นั่นแหละหรือคือตอนเนี้ย เราต้องยอมรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามานะจะทำอะไรแบบเดิมแล้วมันน่าเบื่อน่าเบื่อเพื่อนในคอนเทนต์อ่ะทำมันมีความแปลกใหม่ทำให้มีความสดใหม่นะ อยู่เสมอจะอยู่การพัฒนาการเรียนรู้เป้าหมายโอเคมันยังไม่ไปถึงง่ายๆหรอกแต่เรารู้เราโฟกัสอยู่แล้วเป้าหมายน่ะ เราจะมีรายได้จากคลิปเร็วเนี่ย เราจะเปิดการสร้างรายได้จาก Facebook เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนแล้วแต่เราต้องโฟกัสมัน ตอนเนี้ย ผมว่าผมมาถูกทางแล้ว ผมมาถูกทางแล้ว โฟกัสมันทุกวันอย่างน้อยเอาให้มียอดคอนเทนต์ให้มียอดคลิปก่อน การเปิดการมองเห็นการฆ่าการมองเห็นค่อยว่าอีกทีแล้วกันให้เมื่อไอ้พร้อมเมื่อไหร่ที่จะนำสูงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นขอให้อะไรอย่างเราขอให้วัตถุดิบของเราดีจริงๆขอให้สินค้าเราดีจริงๆนะขอให้แบบคอนเทนต์เราดีจริงๆแล้วมันตอบโจทย์จริง นะกฎแรงดึงดูดใช้ได้เสมอผมว่ากฎแรงดึงดูดไม่ใช่ว่าแรงดึงดูดอะไรที่มันเพ้อฝันนะแต่แรงดึงดูดคือว่าเราสร้างคอนเทนต์ที่มันมีอยู่ดีอยู่แล้วยังไงตอบโจทย์อยู่แล้วยังไงก็ต้องมีคนดูเพื่อนๆยังไงมันก็ต้องมีคนเสพคอนเทนต์ของเราเพื่อนๆเชื่อผมเนี่ย และสักพักคอนเทนต์ของผมก็จะมีการนำส่งที่ดีเพื่อนๆผมว่าอย่างนั้นผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะ ก็ฝากเอาไว้เพื่อนๆแล้วกันว่าไปเรียนรู้และพัฒนาสิ่งใหม่ๆ ไปดูคลิปผมแล้วกันว่ามันมีอะไรที่มันแปลกใหม่อยู่ในคลิปของผมแล้วกันนะ เพื่อนก็ลองไปดูแล้วกันนะ ไม่ใช่ว่าคิดว่าผมดีเลิศประเสริฐอะนะแต่ว่ามันเป็นแนวทางไอเดียที่เพื่อนๆอาจจะเอาไปเสริมอาจจะเอาไปพัฒนาของคอนเทนต์เพื่อนๆให้มันดู มีความแปลกใหม่มากขึ้นนะเพื่อนนะ โอเคเพื่อนๆคลิปนี้จะยาวกันไปละ ก็จบคลิป แค่นี้ก่อนแล้วกันคลิปนี้นะเพราะมันจะยาวกันไป5 นาทีแหละโอเคเพื่อนได้เจอกันใหม่กันนะเลิฟทุกคนนะเป็นกำลังใจกับทุกคนแล้วกันนะสู้ๆต่อไป